สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมและนี่อยู่ผมกับนายเนม GNgamer และผองเพื่อนกับโปรเจกต์ GNgamer SkyBlock ใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับผม เฮ้ยเบลหลับตาด้วยเหรอเย็นเคมึงเห็น โอเคครับ
Skinhead skinhead
วันนี้
หลับตาหลับตา
อ่ะก็ต้องยอมรับมันก่อนนะครับว่า map นี้เนี่ยไอ้ยิมทำหายนะครับไอ้ยิมมึงต้องยอมรับนะครับไม่ใช่กูเอฟเป็นสัตว์ <laughs> ไอ้ยิมทำ
ไอ้พี่ยิมตีโอวีก่อน
map หายนะครับเราก็เลยต้อง นะฮะตามนั้นแหละครับสร้างบ้านกันใหม่นะครับก็นะยอมซื่อๆครับเอา
เอาเอา game หมดออกให้หน่อย
game mode สร้างๆกันมานะครับก็เก็บของอะไรไว้ในนี้นะฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะมาต่อกันนะครับในความเดิมตอนที่แล้ว นะจ๊ะโอเคเราจะมาสร้าง
เปลี่ยนเกมโหมดให้หน่อยพี่ยิม
เออพี่พี่
ฟาร์มต้นไม้กัน นะ
พี่ผมว่าพี่ลืมเสกฟักทองมาลูกหนึ่งอะ
ไอ้เสกมันเสกได้อยู่รีบๆดิ
อ่าฮะ
มึงบอกดีๆด้วยนะ
ฟักทอง <laughs> อ้าว
แต่ไม่เป็นไรครับ
ฟักทองไงฟักทองโกเลมไง
เอ้ยแต่ไอ้ยิมมันไปโหลด Skyblock เวอร์ชันอะไรมาไม่รู้ไอ้เหี้ย มันมีแค่
เหมือนกันสอง
ลาวากับน้ำอ่ะในกล่องแค่นั้นอ่ะ
อะไรพี่มีครบแล้วตอนนี้
โอเคครบแล้วนะ
อืม
ก็นี่ไงฟักทองก็อยู่ในนี่ไง
อืมฟักยู
ไม่เมื่อกี้
แต่
นะพอดี
เมื่อกี้
กูเพิ่งเอาใส่เมื่อกี้
ผมเพิ่งเสกมาเมื่อกี้
เมื่อกี้
ไงไอ้สัตว์
เออใช่ใช่มันมันมันหายก็เสกมาเออจบ
<laughs>
อ้าวเฮ้ย
เออ
อ๋อดินเรามีกองหนึ่งเหรอเราจะทำฟาร์มไงดีวะ เดี๋ยวนะฟาร์มต้นไม้ นั่นแหละครับสัตว์โอ้โหตรงนี้ยังต่อไม่เสร็จเลย กลัวเราต่อหินตรงนี้ก่อนดีกว่า ก็
ฟังนะ
ยาวไปครับยาวไปค่อยๆเล่นไปนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปมานานครับไม่ใช่ไม่ว่างนะครับก็ไม่ว่างอะไรครับหรือ
กดหินให้
ติดเกมครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับนะครับติดเกม
ไปคิดใหม่ก่อนไหม
มันติด เขาจีบสาวอยู่
ทุย ไอสัตว์
เขาจีบเพนซี่
เพนนี่ไอสัตว์เพนซี่อะไรนะ
เป็นซี่
พุซี่
ไอ้พุซี่เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่อาบิเกียวมีเกียวห้าบาทของมึงด้วยว่ะไอชิบหายกูเห็นใครเล่นอะไรวะไอ
เพน เพนนี
Stardew อ่ะไม่ก็จีบแต่อาบิเกียวเว้ยกูไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ก็มึงไม่ลงมอดไงไอ้ควาย
เอ้ยก็ก็มันลงบอลไงพี่มันสวยกว่า
เอาเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะกูเห็นยังไงมันก็ไม่เท่าไหร่วะโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยเฮีย
ระวังทางต่างระดับ ช่วยกู
พี่เยี่ยมปิด game โหมดหน่อย
ช่วยกูทำหน่อยสิครับสัตว์
ครับ
<laughs> มึงปูไอ้อะไรในบล็อกนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนมากผมไม่อยากเปิดพัดลมว่ะเปิดปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นเอ่ออย่าไมค์ใครเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
ไม่กู เปิดแอร์
ถ้าเกิด ลองลองนึกสภาพถ้าเกิดกูเปิดด้วยนะเว้ยโอ้โหมันจะเป็น cover ที่ อลังมาก
ไอ้จะดูดิกอดดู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 
เฮ้ยถ้าเกิดอยากเห็นพวกเราเล่น map อะไรนะครับก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะเพราะช่วงนี้ก็หา map เล่นอยู่แต่ไม่รู้เล่น map อะไรนะ
ดิฉันทำฟาร์มต้นไม้รอนะ
มึงวัดเอาเลย
เอาพี่เราไม่ขุดช่องล้อไปเลยจะได้ไม่ต้องนั่งขุดอีก
ก็นี่ไงกูกะอยู่นี่ไง เออว่ะเบลมึงพูดมีเหตุผล เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่นี่ไงหลังจากบล็อกไม้เนี่ยเราจะเริ่มสร้างฟาร์มต้นไม้ อ่ะกูเริ่มงงละพูดอะไรวะเอาหนึ่งสอง
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
ปลาฉลามขึ้นบก
ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกดินใช่ปะ เนี่ย ระวังครับอันตรายหนึ่งสอง มันห่างกี่บล็อกวะต้นหนึ่งมัน
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค แล้วก็ สี่ห้าอ้าวมันก็แหวกตรงนี้พอดีนี่หว่า ทำกี่ต้นเนี่ย
ยิมหลังเข้าหลังเข้าพี่ยิม
โอเคหลังเข้า
<laughs> อ่ะเราจะทำกี่ต้นดีวะ สัก เก้าไหมเก้าก็พอแล้วมั้งเนาะ
เอาตรงนี้เหรอ
เนี่ยก็ดินเนี่ยเก้าบล็อก ไอสัตว์ทำอะไรวะ <laughs> หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนับนับก่อนนับก่อน เท่าไหร่วะหนึ่งสอง อ่าหนึ่งต้นอันนี้ เฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยรูมันต้องรูตรงนี้ดิใช่ไหมหนึ่งสองหรือว่าจะเว้นทางเดินไหม
ถ้าจะเอาต้นไม้ตรงนี้ ต้องขยับเอิมไปหนึ่ง
ไม่มึงจะเว้นทางเดินไหมแล้วมึงเฮ้ยอย่าตีใบออกอ้ายกูวางกะไว้จิพาย
เว้นดิไม่
มันจะได้สร้างของเท่าๆกันไงมึงดูเนี่ยกูทำไว้หลายๆทางเลยไม่เห็น
ไม่เว้นเราจะเดินยังไง
เพิ่งมาบอกเพิ่งมาบอกไม่เป็นไรพี่ผม
เลย
ไม่เว้นมันก็เดินไม่ได้
ตีไปละ
เว้นทางเดินไหมต้นไม้เนี่ยหรือว่าติดๆกันไปเลย
เออถ้าทุบถ้าทุบดินตรงนี้มันร่วงนะเก็บไว้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ก็เริ่มตรงเนี้ยเริ่มเริ่มบล็อกนี้เพราะว่าห่างสองบล็อกเสร็จปุ๊บมันก็เป็นบล็อกไม้
ก็เว้นเว้นก็ได้พี่มันต้องเดิน แค่นั้นวะ
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อนว่ามึงจะเว้นทางเดินไหม
เว้นดิ
เว้นเว้นเว้น
เว้นเหรอเฮ้ยอย่าเอา
ก็นี่ไง
นี่ไอ้เหี้ยเลยนะไอ้เบียวมันเอาบล็อกไม้ออกไง มึงวางไม้คืนเลยเบลอย่างละสิบบล็อกกูจำได้
อะไร
ใช่เหรอ
ใช่เออช่างแม่งเหอะทำเหี้ยทำเลสัตว์เออ หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้ก็เว้นหนึ่งบล็อกไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมหนึ่งสองเว้นหนึ่งบล็อก
ใช่
เฮ้ยกูเริ่มงงแล้วเดี๋ยวก่อนอ้าววางงี้งงกูเดิมอีกชิบหาย
ที
นับไปสามอ่ะ
หนึ่งสอง สามหนึ่งสองงั้นก็ต้องขุดรูตรงนี้ ใช่ ทำไมผมฉลาดอย่างนี้นะ เราก็สร้างออกไปทางนี้ เออโอเค นับดิ มึงหือหืออะไรวะ
สอง
หนึ่งสอง
แล้วตัวโขดหินไปโขดหินนี่
หนึ่งสองเว้นหนึ่งบล็อกหนึ่งสองแล้วก็ขุดบล็อกนี้ ใช่ป่าวะมึงนับอีกทีนะ
ได้เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอเค
แล้ว
สอง สอง อืม
นี่หินในกล่องมีตั้ง
<laughs> ถ้าเกิด
สี่กอง
ว่า <laughs> วาง <laughs> ถ้าเกิดวางอย่างเงี้ย
ตายเลย
มึงลองคิดดูนะถ้าเกิดนับผิดชีวิตเปลี่ยนนะมึงรู้
เอ้ย
มึงเอ้ยเลยมึงเอ้ยกูกำลัง เหงื่อแตกกันเนี่ยใช้สมาธิไอ้ชิบหาย อืม เฮ้ย ดินอยู่ที่มึงอ่ะ
เอาแต่ของตกเลย
เอ้าตกปะวะ โอ้ควายเอ้ย ไอ้ควาย
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย ตั้งแต่แมปแล้วนะมึงอ่ะ มึงทำหายไปกี่ก้อนมึงเสกออกมาเลยนะ หนึ่งสอง
เจียนเถื่อน
หนึ่งสอง
เจียนเถื่อน
ไม่เคยทำหาอะไรสำเร็จเลย
อ้าว
เอาชิบหาย อ้าวตายของตกแล้วโอ้ชิบหาย
ก็ตอนแรกมันเก็บแล้วหมดนะ
แล้วลงไปกี่บล็อกไม่ได้นับด้วยกูใส่เลย นี่กูจำได้มันจะมีอยู่กองนึง ซึ่งมึงเอาไปหมดเลย
อ้าวเฮ้ยวัวเกิดพี่
ไอ้กูจำได้กูจำได้สี่สิบแปดสี่สิบแปดเหลืออยู่
มีบล็อกยาด้วยนะบล็อกนึง
หญ้าปลูกไปแล้ว
ฮะ อ๋อมึงปลูกตรงนั้นเหรอ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แต่ต้นไม้หมดแล้วไม่เหลือ
อ้าวเหี้ย
เอา
อ้าวอ้าววาง
เพราะมันมี
ลงไปข้างลงไปข้างล่างก็ไม่อาจเจอต้นไม้ครับโกรธครับ
มัน ไม่มันมีแค่นั้นมันมีแค่นั้น
เอ้ย
ลีเลียนลีเลียน
มันมีแค่สี่ต้น
โอเคงั้นก็ค่อยๆขยายไปโอ้เรียบร้อยป่ะมึงก็เอาดินมาวางแต่ดินอะมึงอะ
บีฮอปบีฮอป
<laughs> เฮ้ยหินมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เลยวะมัน
ไอ้
<laughs> มันสูบกันไปหมดแล้วชิบหาย โอเคที่เหลือก็แปะตรงนี้ให้เต็ม
โอ้ตกแล้วเนี่ย
มึงรู้ไหมทั้ง อี พี นี้กูกะทำฟาร์มต้นไม้แล้วนี่เสร็จแล้วอ่ะ
ยังหรอก
เฮ้ยแปะมึงต้องแปะข้างบนเว้ยไม่งั้นมันจะโตเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มึงเข้าใจไหม
อีแจ็คผู้ฆ่ายาก
อืม คือเลือดมันสูงไงทุยแสบ
อ๋อผู้ฆ่ายาก
อ๋อ
คือใจเหรอเนี่ย
ดีนะดีนะมีคนตบดีนะมีคนตบขอบคุณครับคุณขอบคุณครับที่
อืม แบบแบบนี้ก็ได้เหรอ
ขอบคุณครับที่คุณเข้าใจผม
อะไรนะเอาใหม่ดิ
ไอ้สัส ขอบคุณที่ให้อภัยผมครับโอเค โอเคเฮ้ยมึงสร้างทางเผื่อด้วยนะเดี๋ยว ทางเผื่อ นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวว่าเดินตกกัน ไอ้ตรงนี้ผมคิดอะไรได้มันสูงกี่บล็อกว่าต้นไม้อะ
ห้าไม่เห
ห้า
เออ
รอที่พี่กะไว้อะ
ห้าใช่ไหม สูง
ในไอ้จี
ห้าปะ
เอส เอส อะพี่บอกห้า ทำได้
เออมันมีไม้สี่อ่ะหญ้าอีกหนึ่งใช่ไหมก็เป็นห้า
ประมาณนั้น
เฮ้ยเฮ้ยมึงหาท็อตหาอะไรมาแปะเร็ว <laughs> กูเริ่มเห็นแววอันตรายแล้วแหละกูรู้กูรู้กูรู้กูเรียนมา
เร็ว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  ท็อตอยู่ไหนท็อตไม่มีครับเลย
หนึ่ง
ไม่มีไม้อะครับไม่ได้
หนึ่งสอง หาชิบหายขึ้นไงวะ แป๊บนึงเอาเหี้ย เดี๋ยวต้องวางปิดข้างบนด้วยหนึ่งอันนี้อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมลืมหนึ่งสองสมองน้อยครับใจเย็น หนึ่งสอง
โอ้ต้นไม้ดำ
สามใช่ไหมโกดนับดิ้
โอ
ย่าหนึ่งสองสามสี่ ห้างั้นเราต้องวางบล็อกหินตรงนี้
อ่า
โอเคเดี๋ยว
ไปขึ้นไปอีกหนึ่งขึ้นไปอีกหนึ่งขึ้นไปอีกหนึ่ง
อ้าวทำไมวะ
เชื่อกูเชื่อกู ไปอีก
ขึ้นไปหนึ่ง
ขึ้นไปอีกมันไม่พอเออ
พอใช่ไหม
อีกอันนึงเออเอาละ
โอเค เฮ้ยเสียงแล้ววะมาแล้ว
เฮ้ยใครยิงมาวะเฮียใครหลอยใครหลอยใครหลอย
มาแล้วยืมทอดบ้านใครก่อนก็ได้อย่าเอาบ้านกูนะ เฮ้ยเหี้ย
จัดไป
what the fuck บัก
ฟัง
ไม่เป็นไร
บักอะไรก็ชั้นบนเอาสแลบวางเลย
ไม่ก็จะวางให้ครบเต็มฟาร์มไง เอ้า เดี๋ยวนะ
โอ้โหไปโกยบ้านพี่แหล่งสปอนมอเตอร์ ไปดู
เฮ้ยกูเริ่ม
เฮ้ย
กันไป
งงว่ะ
ฟาร์มได้รอเฮียแล้วโอ้เฮียกูไม่มีดาบดีหว่าลืม
เอ้าเฮ้ยทำไมมันวางไม่ได้วะบล็อกนั่นอ่ะ
กูหลบอยู่ในนี้เลยไม่ได้บอกกู
พี่บุญได้พอพี่
อืม
เฮ้ยมันหลบไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอ้าใครใครเขาอุดรูวะ
เฮ้ย
ปกติมันมีรูไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกว่าห้อง security ไอ้สัตว์อย่า
ปกติไม่มีรูพี่โก๊ต ปกติไม่มีรู
นี่ไอ้เหี้ย
เราจะต่อไงให้มันไปอ้าวมึงขุดถึงเหรอ
เปิดไป
ถึงดิ
มึงยืนบนถ้ายืนบนหินปกติถึงปะนั่นไงหลวงแม่งแล้วไอ้สัตว์
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไกลเกิน
เออพี่ทำที่ฟาร์มไอ้นี่กันที่ตรงไหนอะ
อ๋องั้นยังไงกูก็ต้องขึ้นไปต่อข้างบนอยู่ดีอะ
ตรงโกเลม
สโนโกเลม
จะลงตัวเล่ม
โหเล่ม
โอ้คนบ้านไหนน้อง
โกเล่ม วอตเดโกเล่มโกเล่มคืออย่างดีโก
บ้านกูนี่แหละ
สโนโกเลม
เล่มนี่ โอ้ยเหี้ยด้วย
เอ้ยโดนไหล
เอ้ยมันเป็น
thank you พี่
ภาษาพันไหน
ห่าเลยวะเฮ้ย เริ่มหัวร้อน หัวร้อนกับ game เฮียเนี่ยอยู่ดีบล็อกก็หายกูก็ล่วงโก้ลองขึ้นไปต่อดิ
กูเกลียดละ
วางวางขึ้นไปต่อให้เต็มเลย
เออ
ทำหลังคาไหมวะไม่ต้องทำมั้ง
โอ้โห พี่กอดพ่อมาข้างหลังแล้วพี่
อืม
อ้าว
เดี๋ยวพ่อกู
อ้าวเฮียแม่งเดินผ่านด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ยพี่ยิ้ม
บอกแล้วเขาไม่ทำร้ายกู
เฮ้ยทำไมไม่ทำอะไรวะมันตามไม่เซมนี่หว่า
ไม่รู้กูเข้าห้องเอ้ยไอ้เหี้ยห้องไม่ปลอดภัยอ่า
อ๋อ เฮ้ ย
ขังไว้ขังขังขังเออเอาเหี้ย
นี่เบลว่างมาช่วยกูทำไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เศษในห้องเออ
นั่นนั่น นั่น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  what เออ
ข้างล่างมันเยอะมาก
สวัสดีนะเราเองไอ้ไอ้วัววัวโอ้ยเหี้ยล่วง
เว้ยเป็นเหี้ยอะไรบอกหาเนี่ยโอ๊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 ย
เหี้ยกูล่วงไอ้สัส
ปัญหาก็ที่หาเลยที่เดียวกัน
ลองขึ้นไปดิเบลหัวร้อน
ไม่ใช่พี่ ไอ้ซอมบี้เนี่ย
กูขึ้นไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
เยอะจริงเลย
พี่ก็
ทำไมวางแล้วมันแบบบล็อกมันจะวับมันจะปิ๊บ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 มึงเข้าใจไหมไอ้สัตว์
เอาเป็น พี่เอาเป็นบล็อกวางก่อนดิ slab มันมีปัญหาเยอะ
อ๋อสลับมีปัญหา
ใช่ game หานี่ slab มีปัญหาเยอะ
ก็นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะวางไม่ติดอีกแล้วโอ้โหนี่กูต้อง
ไอเน็ตกาก
ติดแล้วใช่ไหมโอเคอันนี้ติดแล้วใช่ไหมโอเค ต้องน่ะเห็นป่ะ มันจะมีแบบ <laughs> สลับมัน snap เว้ย
ตัวบักบางครั้ง
snap
แบบเมลอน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 
ครบ อันนี้สุดยังวะเฮ้ยมันสุดบล็อกไหนวะมองจากข้างบนแม่งไม่เห็นวะ อ๋อบล็อกนี้ใช่ไหม
อืม
พี่โก๊ตหลังคาบ้านพี่อะ
อืม
Easy เมื่อไหร่มึงเหรอครับบ้านกูอยู่ใกล้ๆ easy
เฮ้ย มาดูเบลเบลมาดูเลยนี่มาดูเลยนี่
อ่ะ
ดูที่พี่วางนะ
ดูให้ตรงป่ะ
ดูดูบนหัวนะ
อ่ะ
เออ ทำไมกูวางไม่ได้
<laughs> ยึดสุดไม่ <laughs>
เฮ้ยช่วยกันต่อหน่อยอ่ะเป็นเป็นเหี้ยอีกแล้ว
อ่ะ
อืมอืมขอบใจ
อี ไง
เอ้าเฮ้ยทำไมพี่วางไม่ได้อ๋อมันจะเป็นเหนือบล็อกหานี่บอกวะใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมมันเป็นที่เหนือบล็อกเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหนือบล็อกแล้ว
เนื้อเมฆ
เป็นที่พี่แหละว่า คือทุบอันเก่าก่อน
มันขึ้นไปต่อดิ แม่งเอ้ยเหลือดวงเดียวลืมดู
<laughs>
ของกิน
โอ้โห
ของกินหยิบ
เราพาเพื่อนใหม่เรามาน่ะ
ดูซอมบี้
โอเคครับยังไม่ได้พาท่านผู้ชมไปสำรวจบ้านเลยนี่ก็เป็นกล่องเก็บของ quest นะครับ
โอ้โหใครพาเพื่อนมาข้างหลังกันนั่นน่ะ
อ่าส่วนชั้นบนก็จะเป็น กล่องเก็บของส่วนตัวนะครับนี่ครับ อ่า
แม่งเบิร์นกูด้วยสัตว์
แล้วก็จะมีกล่องใส่ของพี่เนมหล่อนะครับ เหลือครึ่งดวงครับสัตว์ <laughs> มึงทำอะไรดูหัวใจกูด้วย โอ้กูว่าเราควรจะไปตายครับ กูฝากของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูมา
ไปขอให้สนุก
เบลต่อเสร็จยังวะ
อย่างพี่ผมนั่ง
โอ้โหเบลมึงตั้งใจทำงานดีมากสุดยอดเบล
ผมนั่งไม่ผมนั่งปรับไฟให้มันสว่างอยู่โอ้โหเนี่ยเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนรวม
น้องเป็น กูไปละ
บาย
ไป
แรง
ไม่มีทับแบ็คให้ด้วยนะ
ปากของตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้โอ้โหแล้วไอ้ที่ดัก ไอ้ที่ดักอะไรเนี่ยมึงทำอะไรสักอย่างดิ
ดักควาย
ดักย้อมแมวเนี่ยว่ะ
ดักย้อนเด็กเลย
สุดยอดเลยครับคุณ
ย้อนเด็กโอ้โห ไม่
เฮ้ยเรา
ผม
พูดนี่
ยังไม่มี
นี่ย้อนเด็ก
เราลืมไปแล้ว
snow เหมือนอี พี ที่แล้วเนี่ยว่ะ เอ้ยมันก็เอ้ยไอเบลมันทางต่างระดับมึงต้องนี่มึงต้องต่อขึ้นไปเว้ย
ไอ้สัตว์ อะไรพี่ผมนี่ช่ำชองด้านเรื่องนี้มาก
ใช่เหรอวะ
นี่ไง
อ้าวแล้วตรงนี้มันหายไปไหนมันกุด
ขุดขุดไม่ใช่กุด
อ๋อไม่ไม่มันกุดไงมันกุด
เอ้
อ่ะพี่ทำเป็นเนม
ย
ทำโซนโกเลมดิพี่
ใช่ป่าวะ
เนมโซนโกเลมโซนโกเลม
ฮะ ทำไว้ตรงไหนอะ
ว้า ว
ไหนก็ได้อีอยากทำ
อืมงั้นเรื่องกูอะทำเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
โทษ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 
ต้นจริงเลย
อ่ะทำตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูทำฟาร์มรอนะครับผม
เป็นอุบัติเหตุไงเราเข้าใจ
กูทำตรงนี้นะ ตรงไหนดีวะรู้สึกจะรกเหลือเกินทำตรงเนี้ย เฮ้ยแต่มันก็เป็นจุดที่แบบใกล้ที่สุดป่าวะ เนาะ ทำนี้แหละ
โอ้หิว
ไอ้ snow golem รอบที่แล้วเราทำยังไงนะ
ก็เออก็เอารั้วล้อมเอาฟักทองวางเอา
เอาเสาตั้งอ่ะ
อ๋อรั้วตั้งใช่ไหม
ไม่ก็ทำเหมือนเดิมอะแต่ขังมันไว้อะ
วางไงวะรั้ววางอย่างนี้ปะ
บล็อกไม่ให้มันเดินอะวางตรงหัวมัน
ไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัส
วางตรงหัวมัน วางบังหัวมันอะ ทุบมันก็ตอบมันเลย
ไหนวะ
อ๋อไอ้เหี้ยวัวมีอยู่ตรงนี้ได้ไง
มึงจัดการดิ
มันเกิดเมื่อกี้อะมันเกิดเมื่อกี้
แล้วมันจะไม่เดินขึ้นอ๋อตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นี่หว่า
พี่เฮ้ยติด
นั่นแหละครับไอ้สัส
เฮ้ยพี่เนี่ยมันติดเคี้ยอะไรมันลื่นตกตกตลอดเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมึงเป็นไงเป็นไงมึงรู้แล้วความรู้สึกกูอย่างสัตว์ บอกหาเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรมึงดูไว้ไอ้ Microsoft เอ๋ย
กูบอก กูบอกเลยบล็อกเต็มเลย ไปเลยลองใหม่ก่อน เฮ้ยเออว่ะ
หนึ่ง สอง เอา
แนะนำตอนวางให้มึงกระโดดเพื่อความตื่นเต้น
โอ้ทำไมตุกโอ้ตื่นเต้นนะ ว้าวพระเจ้า
อ้าว
สัตว์
แล้วไหนหิมะ มึงทำสแลบมา
มึงก็ตีเปลี่ยนสิไฟ
มึงทำมันก็หล่นไปข้างล่างสิ
เออว่ะ
มึงไถมันออกมามึงไถมันออกมามึงไถมันออกมาเลย
แต่ละคน
ไถมันออกมา
เดี๋ยว
สวัสดีเพื่อน นายเข้าไปอยู่กับเพื่อนได้นะ
มึงย้ายออกมาย้ายออกไปก่อน
เข้ามาสิไอ้
พี่
เฮ้ยเฮ้ยโจมตีแล้วเอ้ย
ควายเผือกเข้าไป
พี่ต้องโดดอยู่ข้างบนด้วยพี่
เอ้ ย เอ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
เฮียแม่งยิงเอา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 เฮียเอาปิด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 เปิดเออ
รีบจัดการมาดิ เฮ้ยดันออกไปดันออกเออเออออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกับดักไอ้สัตว์
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
อัตโนมือยิ่งหาย
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
โอเคกูวางแล้วยิมมาเลย
มึงมึงกลับไป
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ช่วยกันดันตัวหานี่เข้าไปดิ
ใจเย็นดิ ใจเย็นดิทำอะไรเนี่ย
เออ เฮ้ยเลี้ยวซ้ายหน่อยเพื่อน
มึงยิงอ่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดตีแล้วมันจะดอกฟักทองปะ
ไม่ดอก
เฮ้ย
ไม่ดอก
โอ้ my goodness
ตีข้างบน เออเออแน่
เฮ้ยมีอะไรล่อมันได้ได้มั้งวะ
แครอทเอาไหม
ทุย
ไอเซฟ ถอดกางเกงรอบนี้เฮีย
ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว ถอนเกงรอบหน่อยถอนเกง
เอาเชือกดันไปดิได้ไหม
คนละรอบพอพี่
เฮ้ยมันดันไม่ได้มึงก็ดันมึงดันซ้ายกูดันเออ
นั่นแหละค่อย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 
มันลำบากเหลือเกิน
ค่อยๆค่อยๆเออนั่นแหละนั่นแหละดันดันเอาเฮียเอออย่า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 
เอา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 ล่วงไปแล้วเอา
จะได้จะได้ไหมเนี่ยไอ้วันเนี้ย
เอาให้สนุก
ลุงนี้ทำไมเราไม่สร้างบล็อกออกมาหนึ่งบล็อกวะ แล้วก็ขังมันไว้
ถ้ามึงโง่
เฮ้ยได้ยังได้ยังได้ยังกูปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะ เฮ้ยโกถอยมาเอ้
ปิดเลย เย้
เย้
ย
ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายเออ
เฮ้ยตรงนี้มันขุดลำบากไหมแม่
ไม่มึงก็ทุบบล็อกกลางออกดิ
ไม่อะไม่รู้
มันต้องย่องมันต้องย่อง
มันจะหลุดเลยดิ
เนี่ยเห็นปะมันต้องย่องนิดนึง
มึงก็มาขุดข้างหลังสิ
เอาเอา
เออวะเออวะ
ว่าคนตรงนี้ดี
เออวะ เออวะ
เออว่ะฉลาดหาพ่อเหรอ
เออวะ เออ
มึงจบประถมได้ไงเนี่ย
เป็นไงเบลครับเหงื่อกูเห็นว่าเบลเหงื่อตกเลยเนี่ย
โอ้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ย
แล้วก็ไล่ทุบมาทีเดียว
เฮ้ยไอ้ยิมข้างบนนี่ทำคุมไปเลยหรือว่าจะต้องมาไล่ออกทีละบล็อกอีกวะ
ก็ไล่ออกดีประหยัดอะมันจะคุมก็ได้เป็นหลังคา
พองตาย
เนาะคุมเป็นหลังคาก็ได้เนาะ
อ่ะยังไงยังไงสรุป
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเบลเบลมึงขึ้นไปข้างบนแล้วยังไงก็ทำทีละบล็อกดีกว่านะสวยกว่า
กูว่าไม่ต้องคุมมั้งเดี๋ยวมันไม่มีแดด
อืม
เออใช่ไหมเออมันจะไม่เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงเว้ยจบวิทย์มาเปล่าเนี่ยชิบหาย
มันไม่โต
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่ป่าวะวิทย์วิทย์นี่สังเคราะห์ด้วยแสง
แต่คนเป็นคนส่งส่ง
วิทยาศาสตร์วิทวิทยาศาสตร์
วิทย์เป็นชื่อพ่อเพื่อนพี่นะเว้ย
วิทวิท
วิทวิทโอ้วิทฮัลโหลวิท
แต่ได้มันไม่ได้ดู YouTube ครับผมบ้านมันไร้ค่าบ้านมันไม่มีเน็ต
โอ้ดูยูวอนใช่ไหม
ดูอยู่ก่อน
มันดูยูวอนใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งเดือดสัตว์อะ
ไม่มาดู ยู เค
โอ้ยูเกโอเคแมน
ยูเกยูเก
โอเคยูเก
เฮ้ยแล้วตรงนี้นี่คือจะเลี้ยงหญ้าใช่ไหม
เถียงยาก
มันเลี้ยงได้ด้วยเหรอ
เรียกยาก
ก็นี่ไงก็นี่ไงเลี้ยงหญ้านี่ไงกูผิดตรง
โคตรโหดเลย
เขาเรียกปลูกหญ้า
ไหน กูไม่ผิด
ถูก
โอ้โหโตพอดีเลยต่อหน้าต่อตา
ไอ้ยิมแล้วฟาร์มเมลอนอะไรพวกนี้ทำตรงไหนดีวะ
ก็นู่นไงบ้านอยู่อะ
ข้าง ข้างนี่ไหมอ๋อฟาร์มทำตรงบ้านมึงเหรอ
เอ้ยขวานพังแล้วขวานพังแล้วพี่เอามาหน่อยดิ
แล้วทำไมมึงไม่ทำวะ
ก็กูไม่มีเขียวเขียวขาว
กูมีอ่ะจะให้พวนตรงไหน
ควันได้เลยหมดเลย
เขียวห่วย
เฮีย
พวน
เพราะ
ทำไมเสียง
ตรงไหนวะ
ตอนนี้มันมีแค่อย่างละเมล็ด
มันเบาอย่างวะฟังกูกากวะ
เฮ้ยมันเล็ดหนึ่งมันสองบล็อกไม่ใช่เหรอวะยิม
อืมใช่
แล้วมึงทำไมขุดบล็อกเดียวอ่ะ
สวัสดีเบล
เฮ้ยสวัสดีพี่
มึงรู้จักฮิปสเตอร์ไม่สลับกันไปอ่ะ
อ๋อจะทำสลับเหรอ
เฮ้ย
หรือจะทำธรรมดาละกูจะได้ขุดให้
อย่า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 
งั้นกูพวนหมดเนี่ยมึงก็เตะนะวางเอาเอง
เอฟ ซี เอฟ ซี
บ่อยได้แดกหรอก
มึงก็วางสลับอย่างนี้เพื่อความฮิปสเตอร์
เอฟซี เอฟซีเอาไว้
บ่อยได้แดกหรอก
อย่าขุดทำไมเยอะมีแค่สองเม็ด
ยุ่ม
กูเผื่อไว้อนาคตกูเผื่อไว้อนาคตไง
ยังยัง
แต่เสียดายเราไม่มีกระจกเนาะ
อย่า
ยังยังยัง
ยางเหรอยางเหรอยางหม่องตาตัวไอ้ทอง
ใช่มิชลินอันนั้นยาพี่ ยาที่ปลาจรวดได้
ยาปลาจะโหลดได้คืออะไรวะ
ยาหม่อง
ตึงตึง
เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ย
อ้าวเฮียผิดอ้าวเฮียวางเลยอ้าวชิบหาย
อะไร
มันวางผิดบล็อก พี่วางนี่อันนั้นน่ะเนี่ยข้างๆเนี่ยวางตรงกลางอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอวะ
วางผิดบล็อกกลางตรงกลาง
กูบุญไม่มีอีกแล้ววางไม่ได้เว้ยเออ
ตรงกลาง
มึงไม่บุญมาอีกแล้วไอ้สัตว์
ตรงกลาง
ไหน
ตรงกลางเออได้แล้ว
เออ
เออ แหม
แหมสุดยอดจริงเลยครับคุณเบลคุณตั้งใจทำงานดีมากครับผมต้องขึ้นเงินเดือนให้คุณแล้วแหละไม่มีแล้วครับ
เฮ้ยอย่าทุบดิเดี๋ยวกูตก
ให้พอสามร้อย
ไม่เป็นไรตกก็ไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่สัตว์ กูอยากได้สตาร์ดิวเนี่ยตอนนี้ต้องใช้โจ๊กเกอร์อยู่
เฮ้ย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 เดี๋ยวแม่งขุดผิดพลาด อย่า
ไอ้
ไอ้
แก่แก่
ไอ้สัส
ไอ้กอดมึงขุดผิดบล็อกไฟ
กูกูทำนานรู้ไหม
โอ้โหมึง
กูทำนานกูเหนื่อย
มึงรู้ไหมเบลกว่ากูจะวางได้นะเฮียวางแล้วแบบบล็อกมันกระพริบเหมือน เอ็ม สี่ ตอนยิงอะ
เออ
ไอ้ชิบหาย
นั่นแหละ
แม่งไอ้บล็อกหายเนี่ยจังไรชิบหายเลย เอ้าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดตอนเราสร้างอะ
เหนื่อยเหี้ยมาแล้วเนี่ย
ตอนเราสร้างแล้วแบบกำลังเดินแล้วบล็อกมันกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ร่วง
นั่นแหละ
มันจะเกิดเป็นปรากฏการณ์เหมือนไอ้ยิมมี่เมื่อกี้ เฮ้ยตรงนี้วางถูกเหรอวะ
อ้าว
อ๋อโอเคถูกต้องละ โอเค
โคตรเป๊ะ
ช่วยกันต่อทางนู้นว่ะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปทำเฮ้ยใครวะ
ฟาร์ม monster
มันยืนหันหลังอยู่ตรงนั้นอะ
ไปเลยเบล
แล้ว my friend my friend my friend
สุดยอดเลยเบล
ดิฟเกิน
ไอ้ควาย
ดิฟดิฟกูดิฟเกินไปหนึ่ง
แม่งเอ้ยไม่มีกระโดดหลบด้วยนะที่ผาย หลบปุ๊บตายเลย
แล้วแม่งหลบลงหลุมไปเหี้ย
โอเค
ดิฟ
หมดเวลาละนั่นก็เป็น
ฮะ
อี พี ต่อไปครับผม
หืม
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เฟิร์สล่ะ
เอ้าไวดิโอ้โหความสนุกมักจะผ่านไปไวเสมอผมเมื่อนั่นแหละ
เอาคลิปมันสั้นเลยสัส
คลิปมันสั้นเน็ตกูกากทำใจหน่อยเฮีย กูจะถ่ายทุกสี่สิบนาทีก็ไม่ไหวโอเคเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปทำ ที่ปั๊ม monster ตรงนู้นครับเห็นไหมครับ อย่าไปดูไอ้เบลครับมันกากครับดูนี่ครับ
ไม่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอในคลิปหน้าครับผม
City shining.